วันนี้มีแข่งกีฬาศูนย์ที่โรงเรียนท้าวสุรนารี เดี๋ยววันนี้ไปเปลี่ยนชุดวงโยกันค่ะ ไปกัน ใส่ชุดกันเรียบร้อยแล้ว มาแล้ว
กินข้าวกินข้าวยัง
ตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาวอร์มเครื่องกันก่อนแล้ว เดี๋ยวจะไปวอร์มตรงนู้นอีกทีค่ะ ตอนนี้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือไอ้ที่อุดตรงนี้มันหายไปถ้าเป่ามันจะเพี้ยนเดี๋ยวต้องหาที่อุดก่อน อันนี้ได้ไหม ไม่ชอบแมส มายากลเลยล่ะ เราจะไปวอร์มเพลงกัน อ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปหาเพื่อนที่ถือป้ายตรงนู้นดูว่าเจอกันหรือเปล่านะ Baby Shark อันนี้คือ อุปกรณ์ของขบวนค่ะ มีมากมายเลยมาให้ต่อ
ええええ。
ทำอะไรทำอะไรกันเนี่ย ต่อสู้อะ โอเค โอเค คาราบาวอะไรอีก <laughs> วันนี้ขึ้นไปสองคัน
ข้างหน้าโรงเรียนท้าวสุระ ข้างหน้ารถโรงเรียนเราปะเออ
ใช่ รถเหลืองวงโยสง
ถึงแล้วโรงเรียนท้าวสุระ นี่ไงสุริยา อ๋อเราตั้งขบวนข้างหน้า ตั้งขบวน ไปตั้งขบวนกันค่ะ
เช้าอันสดใสของวันศุกร์แสนสบาย
ข่ายและ
แล้วก็โรงเรียนที่สองครับเรียนเชิญท่านตั้งขบวนตั้งรูปขบวนในสนามได้เลยนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างแจ่มใส นะครับนะครับ
ลำดับที่สิบสี่ครับโรงเรียนบ้านคลา
ในศูนย์เครือข่ายโรงเรียนที่ยี่สิบสามโรงเรียน
ยี่สิบสามโรงเรียนนะครับ
นะครับในศูนย์
สนุกสนานเต็มที่เลยสำหรับปราสาทหินเกม
อ่า
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
จัดเต็มแน่นอนนะครับ
จัดเต็มแน่นอน สนานเต็มที่เลยสำหรับปราสาทหินเกม
อ่านะครับท่านอาจารย์ถึงมือแล้วอีกสักครู่นะครับท่านจะ
ประจำปีสอง
หลายๆโรงเรียนที่เตรียมความพร้อมเดินทางมาให้กำลังใจพวกเรานะครับครั้งแรกที่เห็นตอนไปเสร็จแล้วคาดว่าปีหน้าเราจะได้เดินขบวนอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่เริ่มใหม่นะ
นะครับ ครับขออนุญาตกลับมาที่กำหนดการนะครับเราก็จะได้ทำการ
ครับ
ธงชาตินะครับ
ครับ
ธงกีฬาสีนะครับประจำนี้ก็ยังพักผ่อนได้ สักเล็กน้อยนะครับแล้วก็
นะครับอ่าอย่างแรกเลยเพื่อสุขภาพแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดอ่า
จะได้พบปะกับ พวกเรา
ตอนนี้ก็เดี๋ยวนักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะครับเดี๋ยวมาพบคุณครูที่บริเวณ
อ่า ทราบ
เป็นอำนวยการนะครับ เตรียมความพร้อมของลูกขบวนแล้วก็
ตอนนี้เราอยู่ที่ท้าวสุระแล้วค่ะ เดี๋ยวรอค่ะเปิดพิธี
การซ้อมพิธีเปิดนะครับแล้วเราจะได้ทำการเปิด นะครับ
อ่า
นะครับ เปิดพิธีเปิดปราสาทหินเกมนะครับ
พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียน ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนที่ เจ็ด พิมายปราสาทเกม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้
วิบวับวิบวับระยับแสง
ประวัตินักกีฬาอาวุโส นายธีรพงษ์พานา เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราชประวัตินักกีฬาอาวุโส นายธีราชภัฏมหาสารคาม จังหวัด
ทองศรีวนาประวัติการศึกษาไทยสนามที่สองจังหวัดอำนาจ ตำรวจขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงด้วยครับ
นำพาอนุบาลสุริยาอุทัยสู่ความเป็นเลิศขบวนนำด้วยวงโยธวาทิตบรรเลงจำนวน สามสิบ คติพจน์ประจำโรงเรียน ปัญญานรานังราตนัง ปัญญาคือดวงแก้วแห่งนรชน ผู้บนกิจกรรมที่หลากหลาย ภายใต้ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี มีวัฒนธรรมองค์กร ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา น้องเจ้าขา น้องไอริส น้องโบนัส น้องเชอเชอ อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน เก่งดี มีวินัยใช้เหตุผล
บุคลากรที่สำคัญของโรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมายนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการอุทัยชาลัญจาท่านรองผู้อำนวยการยุวเลศสาโส รองผู้อำนวยการวิทยากรล่ำสันรองผู้อำนวยการนิตยาแย้มศรีและคณะคุณครูจากโรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย
โอ้โห
นะครับ
สุดยอดเลยค่ะ ผ่านไปอย่างยิ่งใหญ่นะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ นี่แหละครับบุคลากรที่สำคัญของโรงเรียน
ครับอ่าเตรียมโดนกลับแล้วครับ อ่ะเสร็จสิ้นภารกิจบอกบ๊ายบายนะลูก เย้
ไม่มาแล้วปีหน้าไม่มาแล้ว
ตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วค่ะ เก็บเครื่องเปลี่ยนชุดเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน